อ่ะไปต่อกันที่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้บ้างดีกว่าพี่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์นะครับก่อนหน้านี้มีหลากหลายประเด็นเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชม ทั้งเรื่องที่อดีตภรรยานะครับคุณกุ้งพลอยหรือว่าคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์เนี่ยส่งผลตรวจ ATK ก่อนมาเจอลูกสาวจนทำให้อดีตภรรยาเนี่ยไม่พอใจ เพราะตอนนี้เขาออกมาบ่นเนี่ยเขามาโพสต์เนี่ยว่าทำไมต้องแบบ ATK ตรวจนี่นั่นนู่น จนออกมาไลฟ์ฉะอดีตสามีกลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นโซเชียลขึ้นมานะครับ
ต้องบอกว่าอันนี้มันเหมือนจะมีการคาดเคลื่อนกันอย่างคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์เขาบอกว่าเขาส่งให้แล้วส่งเป็นประจำตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะมีการคาดเคลื่อนกันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวดราม่ากันเกิดขึ้น่เนี่ยแหละฮะ
ใช แล้วก็รวมไปถึงประเด็นที่พี่หนุ่มเนี่ยเตรียมจะฟ้องร้องชาวเน็ตรายหนึ่งนะครับหลังจากที่ไปพิมพ์คอมเมนต์นะครับแอบอ้างว่าน้องวีจีเนี่ยเป็นหลานของตัวเองแล้วก็ยังมีการต่อว่าพี่หนุ่มด้วยถ้อยคำที่หยาบคายด้วยซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าตามข่าวว่ากรณีเนี่ยพอเห็นว่าพี่หนุ่มจะเอาจริงแล้วเนี่ยก็มาขอโทษนะครับในภายหลังนะฮะแต่ว่านักข่าวก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์พี่หนุ่มเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะยังไงต่อไป
ซึ่งเมื่อวานนี้พี่หนุ่มศรรามนะฮะเขาก็ได้เจอนักข่าวนะก็ได้ถามถึงเรื่องนี้เจ้าตัวบอกนะว่าเรื่องที่ให้อดีตภรรยาตรวจ ATK มาก่อนเจอลูกสาวเนี่ยแหละก็บอกว่าปกติเวลาคุณติ๊กมาเจอลูกนะก็ส่งผลตรวจ ATK มาให้ก่อนอยู่แล้วแต่เมื่อ2สัปดาห์ก่อนวันที่ติ๊กนั้นมาเจอลูกเขาไม่ได้ส่งผลตรวจมาให้ตนเองก็เลยยังไม่ได้ให้ลูกสาวไปเจอนะครับเพราะเห็นว่าช่วงนี้โควิดติดกันง่ายไงน้องวิจิก็ต้องไปโรงเรียนก็รู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวแล้วก็ห่วงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นด้วยในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหากลูกสาวตัวเองติดแล้วก็ไปติดเพื่อนๆนะฮะเขาบอกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เคลียร์กับอดีตภรรยาเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณติ๊กก็ได้มาเจอลูกละเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งคุณหนุ่มบอกว่าถ้าส่งผลตรวจมาก็จบแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าหลังจากเคลียร์เรื่องผลตรวจ ATK จบไปอ่ะมันก็ดันมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นอีกนะฮะหลังจากที่คุณติ๊กเนี่ยแหละพาน้องวีจิไปทำกิจกรรมนะฮะทำขนม
ไปทำขนม
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละฮะแล้วจู่ๆเครื่องทำขนมอ่ะเกิดช็อตนะฮะซึ่งพี่หนุ่มศรรามก็บอกว่าตนเองอ่ะไม่ได้เห็นเองหรอกแต่หลังจากกลับจากการทำงานเนี่ยแหละก็มาเจอลูกแล้วก็เห็นลูกสาวว่าดูหงอยๆนะฮะก็เลยถามพี่เลี้ยงว่า น้องเป็นอะไร พี่เลี้ยงก็บอกว่าเครื่องทำขนมช็อตนะฮะแต่โชคดีน้องไม่โดนอะไรนะฮะแต่ตนเองก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่ รวมถึงเรื่องที่คุณติ๊กเนี่ยแหละพาลูกสาวไปทำกิจกรรมใหม่ว่าจะต่อยมวยขี่มอเตอร์ไซค์เด็กเล่น คุณหนุ่มศรรามเขาก็มีความคิดเห็นนะเขาบอกว่าไม่อยากให้น้องเล่นอะไรที่มันผาดโผนหรืออะไรที่มันดูไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะทั้งที่มันยังไม่ถึงวัยเขาถ้าถึงเวลาที่เขาชอบอะไรอ่ะค่อยเลือกเขาบอกว่าบางทีอ่ะน้องอาจจะไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ไม่อยากต่อยมวยก็ได้ไม่อยากจะใส่กางเกงเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงนะฮะเขาอาจจะอยากแต่งตัวสวยๆอยากจะถักเปียสวยๆอยากจะใส่ชุดสวยๆนะฮะคืออยากให้ปล่อยเขาอะเลือกในสิ่งที่ชอบเองนะฮะซึ่งหลังจากนี้นะฮะก็จะให้ทนายกับพี่เลี้ยงนี่แหละเป็นคนไปบอกกับติ๊กนะว่าไม่อยากให้น้องเล่นอะไรที่ผาดโผนหรืออะไรที่ดูไม่ค่อยปลอดภัย อันนี้เป็นเรื่องที่คุณพ่อเขาก็เป็นห่วงหลังจากคุณแม่พาไป
กังวลใช่ไหม
แต่มันก็คุณแม่เขาก็ดูแลอยู่เนาะเขาก็แบบ
เราก็มองเหมือนก็ให้เด็กยืดเส้นยืดสายออกกำลังกาย
เอาตรงๆ เอาตรงๆเต้ยคิดว่ายังไง
ในมุมฉันเหรอ
เออ
ฉันก็มองว่าก็เหมือนแบบว่าคือติ๊กอะเขามาทางด้านของแบบสตันอยู่แล้ว สายออกกำลังกายสายอะไรพวกนี้ไงแล้วก็แบบอาจจะแบบถ้าเด็กเล่นแบบพองามก็เหมือนแบบยืดเส้นยืดสายเด็กออกกำลังกายอะเมื่อกี้จากที่ดูเตะสูงอย่างเงี้ย
แต่ฉันเข้าใจคุณติ๊กว่าเขาอยากจะแบบให้ลูกเอ้ยมีการต่อสู้ฝึกมีพื้นฐานในการยืดหยุ่นอะไรอย่างน้อยก็ได้ยืดหยุ่นอย่างน้อยก็อ่ะเป็นการแบบป้องกันตัวพื้นฐานอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เรามองว่ามันการเหมือนออกกำลังกายหรือเปล่าไม่รู้นะนี่มันก็แล้วแต่มุมมอง
ไม่แต่ทีแรกที่ไม่เห็นภาพเราคิดว่าอุ๊ย เขาคงแบบไปแบบลุยไปบู๊อะไรอย่างงี้แต่ถ้าเห็นภาพอย่างเงี้ยคือเขาก็ประกบกันอยู่ตลอดเวลานะ ก็เข้าใจอย่างนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ก็
มอเตอร์ไซค์เด็กเล่นก็ติ๊กก็ซ้อนเล่นขับไปด้วยกันขี่ไปด้วยกันอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่อันนี้อาจจะดูแบบดูแมนแมนไปพี่หนุ่มอาจจะแบบเอ้ยมันดูแมนไปหรือเปล่าเรื่องมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้เนาะ
แต่อันนี้ก็คือทางพี่หนุ่มศรรามเขาก็ ไม่ค่อยสบายใจ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็จะให้ทนายความเนี่ยแหละฮะกับพี่เลี้ยงอ่ะ
ได้คุยกันเจรจากัน
ไปบอกกับคุณติ๊กนะฮะ
ถ้าถามว่าถ้าวันไหนพี่หนุ่มไม่ว่างพาลูกไปทำกิจกรรมหรือเรียนพิเศษต่างๆเนี่ยสามารถให้คุณติ๊กพาลูกไปแทนได้ไหมพี่หนุ่มก็บอกเลยนะครับว่าไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่และเขาก็ไม่มีสิทธิ์อนุญาตให้ติ๊กเจอลูกไม่มีสิทธิ์ด้วยเขาอนุญาตให้คุณติ๊กเนี่ยเจอลูกได้เดือนละ2
อืม
ครั้งเท่านั้นส่วนโอกาสจะกลับเป็นครอบครัวได้อีกไหมพี่หนุ่มบอกชัดเจนเลยว่าไม่มีแล้วครับเพราะว่าผมทำดีที่สุดทุกอย่างแล้ว
อืม
และประเด็นที่มีชาวเน็ตอีกหนึ่งประเด็นมาคอมเมนต์อ้างว่าน้องวีจิเนี่ยเป็นหลานนะครับและใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าทอพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็บอกว่าหลังจากที่คู่กรณีได้โพสต์ขอโทษไปเนี่ยก็ได้ให้ทีมกฎหมายดำเนินการส่งจดหมายไปตักเตือนเขาแล้วและบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยก็จะดำเนินคดีไปตามขั้นตอนซึ่งไม่ใช่แค่รายนี้รายเดียวแต่หมายถึงรายอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์ในลักษณะนี้เยอะมากแต่ตัวเองก็เลือกตอบเฉพาะคอมเมนต์ที่สุดจะทนแล้วจริงๆพี่หนุ่มก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ตักเตือนใครมีหน้าที่แค่ดำเนินคดีเท่านั้นนะครับในตามหลักแล้ว
อืม
ไปฟังพี่หนุ่มกันหน่อยฮะ
เป็นปกติครับ เพราะว่า เวลาที่ คุณติ๊กจะมาเจอลูกครับ ก็ต้องส่งผลตรวจ ATK มาให้ผมก่อน แต่ว่าเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ในเวลาที่นัดกันอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ได้ส่งผลตรวจ ATK มาให้ผม ผมก็เลยยังไม่ให้วีจิออกไปเจอ มันกลับมา ระบาดหรือว่าติดกันง่ายกันอีกครั้งแล้วนะครับ แล้วก็โดยหลักแล้วเนี่ยตอนนี้ วีจิเนี่ยเขาไปโรงเรียนอนุบาลด้วย เขาเรียนหนังสือแล้วนะครับ เวลาที่ เราคงจะต้องบอกว่าเราห่วงแค่ลูกเราคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องห่วงความปลอดภัยของลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่เรียนหนังสือด้วย ถ้าเกิดว่าวีจีติดแล้วต้องไปโรงเรียนแล้วไปติด ลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นก็จะยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามกำชับและพยายามดูแลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นครับ
แล้วตอนนี้ก็คือเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยก็เพิ่งคุณติ๊กก็เพิ่งเจอลูกเมื่อวานซืนเสาร์จริง ๆ แล้วส่งผลตรวจมาก็จบแล้วนะครับวันเสาร์นี้ครับ ผมไม่ได้เห็นเองนะฮะแต่ผม คือผมมาไปทำงานแล้วผมกลับมาแล้วก็เจอลูก แล้วผมก็ ถามว่ามัน ทำไมเขาหงอยๆอะไรเงี้ยนะฮะก็เล่นกับเขากอดเขาอะไรเงี้ย ก็พี่เลี้ยงก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้นะเครื่องทำขนมมันช็อต แล้วมันช็อตในขณะที่กำลังคุณติ๊กกำลังไลฟ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถามว่าวีจิโดนอะไรบ้างหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เขาก็บอกว่ามันไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าผมเองก็รู้สึกว่าก็เป็นห่วงครับอะไรที่มันผาดโผนหรือว่าไม่ปลอดภัยเนี่ย ผมค่อนข้างเป็นห่วงลูกครับ
อะไรอย่างนี้ถ้าพี่หนุ่มแบบไม่ว่างอย่างเงี้ย สามารถให้คุณแม่เขาพาไปได้ไหมคะ
ไม่ได้สิครับเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของติ๊กเพราะติ๊กเขาไม่มีสิทธิ์
นี้ไปมันจะต้องคุยกันมากขึ้นไหมครับว่ากิจกรรมไหนคุณจะเหมาะกับลูกเราในช่วงวัยนี้
ก็คงไม่ต้องคุยมากขึ้นครับเพราะว่าผมมีหน้าที่เป็นผู้ปกครองวิจิตรแต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้วครับทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของผม
หลังจากนี้จะ
แสดงว่าจากเคสอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันไม่มีผลต่อการว่าจะให้พี่ติ๊กเจอลูกกี่ครั้งในแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้เจอครับแต่เพียงแต่ว่าก็คงฝากเดี๋ยวคงจะต้องฝากที่ปรึกษาทางกฎหมายหรือว่าพี่เลี้ยงนะฮะที่เป็นคนสื่อสารนะครับว่า เราไม่อยากให้น้องเล่นที่มันผาดโผน หรือว่ามันดูไม่ค่อยปลอดภัย ทั้งที่มันยังไม่ถึงวัยเขาอะครับคืออะไรที่มันเป็นตัวเขาเดี๋ยววันหนึ่งที่เขา ถึงเวลาแล้วเขาชอบอะไรแล้วเนี่ยเราค่อยให้เขาเลือก ใช่ไหมครับบางทีเขายังไม่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือเขาอาจจะยังไม่อยากต่อยมวยก็ได้ ยังไม่อยากใส่กางเกงมวยเขาเป็นผู้หญิงอยากจะแต่งตัวสวยๆอยากจะถักเปียสวยๆใส่ชุดสวยๆคือปล่อยให้เขาเป็นตัวเขาก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่ยังไม่ใช่วัยของเขาอะครับกลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกไหม ไม่ได้ครับ ครับผม
ไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่ได้ครับเพราะว่าผมมาทำดีที่สุดทุกอย่างแล้วครับ
คอมเมนต์ล่าสุดที่มีชาวเน็ตเข้ามาบอกว่าเป็นอ้างเป็น
ที่มาคนแล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าไม่ควรจะหรือว่าไม่อาจจะเอาเรื่อง
ที่อ้างว่าเป็นญาติเป็นญาติกับ
ผม ฮะ อ๋อไอ้คอมเมนต์นี่อีกส่วนหนึ่งครับให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยดูว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับกับคนที่ประพฤติตัวแบบนี้ในโลกโซเชียลแล้วทำแบบนี้นะครับก็ปรากฏว่าพอผมโพสต์ว่าผมให้ทางที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย เก็บหลักฐานหา username อะไรต่างๆก็มาพิมพ์ขอโทษ ผมภายในวันเดียวกันเลยอ่ะด่าผมเช้าพิมพ์ขอโทษเย็น
ใช่พอพี่หนุ่มโพสต์เสร็จ
ครับทัวร์ก็ลงไปผมให้ที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยเป็นคนดำเนินการครับที่อยู่ชื่อนามสกุลส่งจดหมายไปตักเตือนก่อนนะว่าอย่าทำแบบนี้อีกถ้าเกิดทำแบบนี้อีกครั้งเนี่ยเราจะดำเนินคดีกับคุณหรืออะไรและก็ไม่ใช่เพียงแค่คุณคนนี้คนเดียวนะ
ไม่ใช่คุณหนุ่มคนนี้คนเดียว
ทุกคน
ที่เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงด้านลบ
มีเยอะครับแต่ที่ผมตอบแบบน้อย ผมจะตอบต่อเมื่อถ้าเกิดว่าผมคิดว่ามัน ผมทนไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็จะตอบหลังๆเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่มีใครมายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวเราอ่ะเรามีสิทธิที่จะตอบโต้นะ เรามีสิทธิที่จะชี้แจงนะ ว่ามันคืออะไรใช่ไหมฮะ เราไม่ได้ไปทำอะไรใครเสียหายแล้วก็มันเป็นรูปลูกเราที่เราลงโมเมนต์ของความทรงจำดีๆกับรูปลูกเรา
ตักเตือนไปเยอะไหมครับ
ผมไม่มีหน้าที่ไปตักเตือนใครหรอกครับผมมีหน้าที่แค่ดำเนินคดีกันเอง เป็น
ก็เอาเป็นว่าคุณพ่อนะเขาก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งในการที่แบบจะเลี้ยงดูลูกมุมมองในการเลี้ยงดูลูกของเขาแต่เขาก็ถือว่าผูกพันกันนะเพราะว่าอยู่กับคุณพ่อมากกว่านะฮะ
เขาก็เป็นห่วงแหละ มุมมองไง มันเป็นมุมมองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับ
ส่วนคนที่คอมเมนต์นี่แหละเตรียมไว้พี่หนุ่มบอกแล้วไม่ได้มีหน้าที่ที่ไปพูดคุยนะฮะมีหน้าที่ดำเนินคดี
ฟ้องอย่างเดียว